เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ วิ่งช้าแล้วทำแต้มไม่ได้ แต่พอบางคนเนี่ยวิ่งช้าแต่ก็ยังทำแต้มได้ ถ้าเราอยากทำได้แบบเขาบ้างแล้วล่ะก็ ในวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์การเล่นของผู้เล่นคนหนึ่งนะครับที่มีความเร็วไม่ได้มาก แต่สามารถทำแต้มได้อย่างกับพระเจ้า ขนาดกรรมการยังต้านทานเขาไม่อยู่ เพื่อนๆพอจะเดาเขาได้ไหมครับว่าเขาคือใคร ใช่แล้วครับเขาคือ Luka Doncic จากทีม Dallas Mavericks นั่นเองนะครับลูก้าเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นคนที่ไม่ต้องใช้ความเร็วในการทำให้ตัวประกบกันเขาไม่ได้นะครับ เพราะเขาใช้ความหล่อของเขาต่างหาก ไม่ใช่นะครับ มันเป็นเพราะว่าเขาเล่นในจังหวะของตัวเอง และมีความ smooth มากๆในการทำทุกๆอย่าง ก็ทีนี้พอเรารู้หลักการคร่าวๆแล้วนะครับ เราก็ไปลงรายละเอียดกันเลยครับ หัวข้อแรกครับที่สำคัญมากๆสำหรับลูก้าที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถทำแต้มได้อย่างชิวๆเลยนะครับ ก็คือทักษะการลดความเร็วที่สุดโหดของเขานั่นเองนะครับลูก้าเนี่ยสามารถหยุดได้เร็วมากๆนะครับและเปลี่ยนทิศทางได้เร็วมากๆเช่นกัน การที่เขาสามารถควบคุมความเร็วของตัวเองได้แบบนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับแต่ที่เขาทำได้เนี่ยเพราะเขาเป็นคนที่มี balance ดีมากๆ เวลาวิ่งไม่หงายหลังเวลาหยุดไม่หน้าทิ่มนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถทำท่า step back ที่พวกเราเห็นเขาทำได้บ่อยๆ แต่ทีนี้แล้วเขาจะทำ step back ในจังหวะไหนใช่ไหมเพื่อนๆคงจะถาม step back ที่ลูก้าจะทำนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะ step back ตอนที่เขาโดนตัดหน้านั่นเอง เพราะอย่างที่ผมบอกนะครับลูก้าเนี่ยไม่ใช่คนที่เร็ว ยกตัวอย่างเช่นเขากำลังจะ drive เข้าไปใช่ไหม lay up เนี่ยแต่ตัวประกบพยายามจะตัดหน้าเขาไปในจุดที่คิดว่าลูก้ากำลังจะไปนะครับแต่ลูก้าเนี่ยก็ได้คิดแผนนี้ไว้แล้วนะครับเขาก็เลยใช้จังหวะนี้แหละครับ step back ออกมาเพื่อเพิ่มระยะห่างของเขาจากตัวประกบและชูตได้อย่างชิวๆเลยนั่นเอง แต่ถ้าเขาสามารถผ่านตัวประกบไปได้โดยไม่ต้องโดนตัดหน้าแล้วล่ะก็เขาก็จะใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เช่นกัน ประโยชน์ที่เขาจะใช้ตรงนี้ที่ผมหมายถึงนะครับก็คือการอยู่หน้าตัวประกบนั่นเอง โดยการที่ลูก้าจะไปอยู่หน้าตัวประกบได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีว่าลูก้าเนี่ยไปอยู่หน้าตัวประกบได้ยังไงนะครับ เรามาดูข้อดีของการอยู่หน้าตัวประกบก่อนดีกว่านะครับ การอยู่หน้าตัวประกบเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมทั้งจังหวะความเร็ว และทิศทางของตัวประกบได้นะครับ และตัวประกบเนี่ยเขาอาจจะยังบล็อกเราได้ยากอีกด้วย ทีนี้นะครับพอเรารู้ข้อดีของมันแล้ว เราก็มาดูวิธีทำของลูก้ากันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งมันก็จะมี สอง วิธีหลักๆ ด้วยกันก็คือ หนึ่ง วิ่งออกจากสกรีน และ สอง ก็คือเล่นเองนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะยากกว่าการวิ่งออกจากสกรีนหน่อยนะครับ ก็เรามาดูอันที่วิ่งออกจากสกรีนกันก่อนแล้วกันนะครับ จังหวะที่ออกจากสกรีนใช่ไหมหลังจากเพื่อนขึ้นมาสกรีนให้แล้วเนี่ย ตัวประกบจะโดนดึงจังหวะไว้กับสกรีนถูกไหมครับ เพราะว่ามันต้องชนสกรีน ลูก้าเนี่ยก็จะมีเวลาวิ่งแซงตัวประกบได้นั่นเอง ซึ่งพอตัวประกบหลุดจากสกรีนมาแล้วนะครับเขาก็จะอยู่หลังลูก้าแล้วนั่นเอง ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือการเล่นเอง ซึ่งมันก็ต้องใช้การเปลี่ยนทิศทางและการเปลี่ยนความเร็วเป็นจำนวนมากนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยไม่สามารถวิ่งแข่งกับตัวประกบตรงๆได้นะครับ ไม่เหมือนพวกเวสต์บรูคหรือดีอาร์เรนฟ็อกซ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องหลอกตัวประกบให้ได้ และถึงจะวิ่งแซงตัวประกบไปนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติเราเป็นคนที่ไม่ได้มีความเร็วมากเนี่ย เราอาจจะใช้ความช้าของเรานะครับมาทำให้ตัวประกบกะจังหวะเราผิดก็ได้ อย่างเช่นลูก้าในจังหวะนี้นะครับที่ตัวประกบคิดว่าลูก้าจะขึ้น layup แล้ว แต่จริงๆเขายังไม่ขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ลูก้าสามารถขึ้น layup ได้อย่าง ชิวๆเลยนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนตัวใหญ่เนี่ยฟังข้อนี้เลยนะครับ มันใช้ได้ดีมากจริงๆ แล้วเล่นการ์ดเนี่ยยิ่งมีประโยชน์เลยนะครับ ก็คือลูก้าเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ตัวค่อนข้างใหญ่สำหรับการ์ดอยู่แล้วถูกใช่ไหมครับ เขาก็เลยใช้ตรงนี้แหละครับ เวลาเจอคนตัวเล็กเนี่ยเขาก็จะสามารถเล่น post play ได้เลยนะครับ แบบดันเข้าไปทำแต้มใกล้ห่วง หรือบางทีเขาก็ดันแล้วก็หันกลับมาชูต fadeaway ก็ได้ ซึ่งมันก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่กันได้ยากมากจริงๆ การเล่น post play นะครับสะท้อนให้ถึงอีกอย่างหนึ่งของลูก้านั้นนะครับก็คือเขาไม่กลัวการชนนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะส่งให้ผมพูดในหัวข้อถัดไปนั่นก็คือการชนนั่นเอง โดยการชนที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับก็คือการชนก่อนการทำแต้มนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วใช่ไหมครับเวลาเราจะ layup เนี่ยเราก็ก้าวสองก้าวตรงๆไปที่แป้นแล้วก็ขึ้น layup เลยใช่ไหมครับส่วนของลูก้าเนี่ยก้าวแรกจะเป็นการก้าวเข้าหาตัวประกบนะครับเพื่อชนทำให้ตัวประกบเสีย balance นั่นเองนะครับแล้วไม่สามารถกระโดดบล็อกเขาได้ ส่วนก้าวที่สองอ่ะเขาจะตัดสินใจว่าจะ fade ออก หรือจะเข้าไปใกล้ๆห่วงนั่นเอง ซึ่งมันก็ต้องอ่านตามสถานการณ์เกมเอานะครับว่ามันจะมีใครมาบล็อกเราได้หรือเปล่าถ้าเราเข้าไปใกล้ๆห่วง แต่ในบางจังหวะนะครับที่ตัวประกบไม่ได้อยู่ใกล้ลูก้านะครับมันก็ไม่มีความจำเป็นที่ลูก้าเนี่ยจะต้องหาเรื่องเข้าไปชนกับฝั่งตรงข้ามนะครับเขาก็สามารถปล่อย floater เข้ามาช่วยได้เลยนะครับโดยลูก้าเนี่ย float ได้จากเกือบทุกจุดในสนามจริงๆนะครับขนาด สาม แต้มเนี่ยเขายัง float ได้เลยนะครับ ซึ่งใครเป็นคนที่ยังไม่มีความเร็วมากนะครับ ต้องไม่พลาดเรื่องการฝึก floater เลยทีเดียว แต่ทีนี้นะครับ ก็คงสงสัยกันว่าใช่ไหมครับ หากลูก้าทำแต้มเก่งขนาดนี้ทำไมถึงจะมีคนปล่อยโล่งให้เขา floater ได้อีกอ่ะเขาก็ควรจะโดนประกบติดหรือเปล่า ก็ใช่ครับ มันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับว่าลูก้าเนี่ยยังมีทักษะการส่งที่ทำให้ตัวประกบเนี่ยต้องเลือกอีกนะครับว่าเขาจะมาลุมลูก้าแล้วเปิดให้เพื่อนของลูก้าโล่งหรือจะกันเพื่อนแล้วเว้นให้ลูก้านะครับ ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่ามันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีทั้งสองอันเลยนะครับ เพราะยังไงเขาก็หาทางส่งหรือทำแต้มได้อยู่ดี ต่อมาครับเรามาดูในเรื่องที่ลูก้าเนี่ยยังทำได้ไม่ดีมากนะครับ และวิธีแก้ไขปัญหานั้นของเขากันดีกว่านะครับ ด้วยความที่ว่าลูก้าเนี่ยค่อนข้างช้าใช่ไหมครับ ก็จะเจอปัญหากับการวิ่งผ่านตัวประกบ แต่เขาก็ไม่ได้เศร้าแล้วก็เลิกพยายามจะวิ่งผ่านตัวประกบใช่ไหม
I'm tired of suffering.
แต่เขานะครับได้ใช้ลูกเล่นต่างๆ มากมายเข้ามาเพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถวิ่งผ่านตัวประกบให้ได้ในที่สุดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกการเปลี่ยนทิศทางและความเร็ว โดยการหลอกที่ผมจะมายกตัวอย่างในวันนี้นะครับก็คือการหลอก step back ของลูก้านั่นเอง ด้วยความที่ว่าลูก้าเป็นคนที่ step back โหดมากๆอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถทำท่าจะเหมือน step back และตัวประกบก็จะคิดว่าเขาจะ step back จริงๆ ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวประกบกระโดดเลยอยู่แล้วนะครับซึ่งพอตัวประกบกระโดดเนี่ยมันก็ทำให้ลูก้าสามารถวิ่งผ่านเข้าไปด้านในได้เลยนะครับหรือถ้าสมมติเขาทำแล้วตัวประกบไม่ค่อยตอบสนองใช่ไหมเขาก็จะ step back ออกมาจริงๆเลยก็ได้เช่นกัน หัวข้อสุดท้ายนะครับหัวข้อที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือลูก้าเนี่ยเป็นคนที่มี basic แน่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านเกม การเลี้ยงบาส การส่ง การชูตการทำแต้ม หรือ balance ก็ตามนะครับเขาก็มีครบหมดเลยนะครับ หัวข้อพวกนี้ที่เขาทำได้เนี่ย มันก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่สามารถพัฒนาต่อไปได้ง่ายนะครับ ถึงขั้นระดับ All Star อะไรก็ตามเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเขาเป็นอยู่ และสามารถทำแต้มได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเอง ไม่พอแค่นี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาได้เปรียบคนอื่นมากๆในตำแหน่งเขาเนี่ยก็คือเขาสูงประมาณหกฟุตเจ็ดหรือ สอง เมตรนะครับ และมีท่าชูตการปล่อยบอลที่ค่อนข้างสูงนะครับทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีใครบล็อกได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะครับในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยไม่ต้องพูดถึง step back เลยนะครับกันยากสุดๆ จริงๆแล้วเนี่ยลูก้าเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องมากๆนะครับที่ทำให้เขาเล่นเก่งได้โดยไม่ต้องใช้ความเร็วมาก แต่ในวันนี้นะครับผมก็ได้เลือกหัวข้อที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้กับการเล่นของตัวเองได้ เพื่อนๆก็ช่วย comment บอกผมหน่อยละกันนะครับว่าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเรื่องอะไรต่อไป ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจผมโดยการไปกดไลค์คลิปนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับก็อย่าลืมไปกดให้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งข้างๆไว้ด้วยนะครับเพื่อที่มันเนี่ยจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆเวลาผมลงคลิปใหม่นั่นเอง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย